อ่ะพร้อมแล้วครับเจาะจุดแจมครับ
Catch the Rush Hour Power FM91 Trafficpro.
FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวิรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเจาะจุดแจมพร้อมแล้วคุณจิตวิสุทธ์ด้วยครับ ฮะตอนนี้ผมอาจจะคุยได้กับคุณเฉยๆแต่ข้อมูลไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์เล็กน้อย ขออนุญาตก่อน ไล่เลียงเส้นทางวันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆติดยาวๆเหมือนเมื่อ วาน วันนี้ก็ถือว่า ปริมาณรถล้วนๆเลยเนาะ ฮะ อืม เหมือนคุณดีใจอะ เหมือนมีงานแล้วอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วไงอุบัติเหตุ อ่าใช่ใช่ตรงไหนนะครับ อืม นี่ไงถามไปแล้ว ครับท้ายเมื่อสัก10 กว่านาทีที่แล้วอยู่เซ็นทรัลพระราม2ในช่องทางด่วนใช่ไหม เหรอ ตรงนั้นคือเขาบีบช่องทางด้วยไงเลนขวาในการก่อสร้างอะนะฮะ อ่า
2 คันนะแล้วก็ต้องใช้รถยกเข้ามาดำเนินการเพื่อเคลื่อนย้ายกันนะฮะก็น่าจะเสียหายเยอะเนี่ยแหละนะฮะ
โอ้ เสีย อันนี้ในช่องทางด่วน
ใช่ครับ
ก่อนจะขึ้นทางด่วน
นิดนึง
ด่วนพระราม2นี่แหละ
ใช่ด่วนนครนองเนี่ยแหละนะครับ
อ่า
แล้วก็ท้ายแถวเนี่ยสะสมเลยเซ็นทรัลมาถึงแยกเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลเลย
ครับ
นะฮะเพราะแน่นช่วงนี้แหละที่มีปัญหาเข้มข้นกันอยู่นะครับ
อ่า
ส่วนถ้าเงยขึ้นไปดูบนทางด่วนให้ไม่ได้เงย <laughs> ย้ายไปดูบนทางด่วนให้
อ่าฮะ
ตอนนี้ด่วนขั้นที่1ก็จะมีปัญหาก่อนขึ้นสะพานแขวนพระราม9ที่รถเยอะนะครับผ่าน
ครับ
ช่วงแนวการก่อสร้างนะครับก็มีท้ายอยู่เหนือเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม3แล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์
ครับ
ช่วงจันทร์วนมาขึ้นบางโคล่นะฮะก็แน่นเหมือนกันครับ
ครับ
พอเลยจากช่วงกลางสะพานแขวนพระราม9มาได้แล้วเนี่ยการเคลื่อนตัวก็จะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น
อ่า
นะทางลงสุขสวัสดิ์ไม่มีปัญหาวิ่งเลยไปลงพระราม2ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดีนะครับ
ผมว่านิดนึงก่อนจะไปหลายเส้นลืมทุกทีเลย
นะฮะ
จริงๆแล้วน่าจะแบบเปิดมาแล้ว เลยนะ เชิญชวนคุณผู้ฟังนี่แหละนะครับกดไลค์กดแชร์กัน
อ๋อใช่ครับนะฮะ
อ่า
ก็ได้ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเข้ามาดูแล้วนะครับก็ทุกช่องทางนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
ที่คุณดูผ่านสะดวกทางไหนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ช่องทางไหนบ้างอ่ะ
ทั้งทาง Facebook นะฮะที่ดูกันอยู่ตอนนี้
ครับ
Facebook ก็มีนะฮะ Twitter ก็มีนะฮะ
อ่า
แล้วก็ TikTok
อืม
นะครับก็ชื่อเดียวกันนะครับชื่อเดียวกันนะฮะ
YouTube
@FM91 Trafficpro รวมทั้ง YouTube ด้วย
YouTube FM 91
Trafficpro นะฮะ
เลข 9เลข1เนี่ย FM เลข9เลข 1 Trafficpro
ครับ ใช่ฮะ
สะกดหน่อย Trafficpro T R A
PRA นะฮะ
F F I C
FFIC PRO นะฮะ
โอ้ทางนี้ไม่ต้องสะกดหรอก
<laughs> กดโปรงเดียว
ถ้าจะมาพูดตามเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์
นะฮะครับผม
จะให้ดาวกันก็ไม่ว่ากัน
ได้ฮะ
นะ
ให้ดาวก็ยิ่งดีเลยฮะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ
เราจะอยู่ต่อไม่ต่อก็ตรงไลค์เนี่ยตรง
<laughs> อยู่ที่ดาวของคุณนี่แหละ
ดาวนี่แหละนะทำไปเล่นไป
อ่าฮะ
อ่ะ มาฮะ
อ่ะ ก็ดูช่วงนี้เนี่ย ทั้งสะพานพระราม3แล้วก็สะพานกรุงเทพฝั่งขาออกเมืองก็ดูแน่นนะครับมีท้ายเนี่ยสะสมอยู่ช่วงกลางสะพานเลยนะครับลงไปทางรัชดาตลาดพลูนะฮะรถหนาแน่นครับ
ครับ อืม ครับ
เลยจากรัชดาตลาดพลูไปแล้วเนี่ยผ่านออกไปทางท่าพระยังเคลื่อนตัวได้
ครับ
วิ่งจรัญสนิทวงศ์กับราชพฤกษ์ถ้าเป็นจรัญสนิทวงศ์เนี่ยช่วงท่าพระวิ่งออกไปทางบางขุนนนท์ออกไปทางแยกบรมราชชนนี
ครับ
ผ่านออกไปทางบางพลัดไม่มีปัญหา
ครับ
ส่วนถ้าคุณวิ่งราชพฤกษ์ขาออกเย็นนี้ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเป็นปกติของราชพฤกษ์นี่ก็จะประมาณช่วงฟู้ดวิลล่า
ครับ
นะช่วงเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะครับเย็นนี้เนี่ยสะสม
ครับ
เลยมาถึงช่วงเส้นตัดใหม่นะฮะพันนกพุทธมณฑลสาย4นะฮะ
ครับ
มาอยู่ตรงปากซอยปากน้ำกระโจมทองเลย
อืม
นะฮะก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันเย็นนี้นะครับหัวแถวก็ยังอยู่ช่วงคลองมหาสวัสดิ์นะเหมือนเดิมนะที่รถหนาแน่นก่อนขึ้นสะพานแต่พอลงจากสะพานไปได้แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ฮะ ครับ ครับ
นะครับ ส่วนด้านบนคู่ขนานลอยฟ้าที่มีการเปิดช่องทางพิเศษไปตั้งแต่ช่วงสัก 4 โมงเย็นที่ผ่านมานะครับตอนนี้ดูการเดินทางคู่ขนานลอยฟ้าถ้าจะเป็นช่องทางปกติก็จะแน่นช่วงทางลงตลิ่งชันนิดนึงนะครับส่วนถ้าเป็นช่องทางพิเศษ
ครับ
วิ่งออกไปทางฉิมพลีไปทางพุทธมณฑลยังเคลื่อนตัวได้ที่เข้มๆอยู่ตอนนี้ก็คือด้านล่างนี่แหละ
ครับ
ไม่ได้ขึ้นช่องทางพิเศษคุณก็ต้องวิ่งพื้นราบผ่านเข้ามาทางโค้งสายใต้เก่าเข้ามาทางบรมราชชนนีมาทางแยกอรุณอมรินทร์นะครับ
ครับ
ก็แน่นกันตั้งแต่ช่วงโค้งสายใต้เก่าเข้ามาเลย
อืม
นะแต่พอหลุดจากสัญญาณไฟแยกอรุณอมรินทร์มาได้แล้วเนี่ยถ้าจะข้ามพระราม8จะข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าลงมาฝั่งพระนครนี้ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ ขยับไปดูกรุงเทพโซนเหนือ
ฮะ
นะโซนเหนือก็เข้มกันหลายจุดนะครับรัชดาภิเษกก็แน่นหลายช่วงนะ
อืม
ช่วงจุดจอแจมก็แยกพระราม9เทียมร่มมิตรนะฮะแน่นแล้วนะครับแล้วก็จากสุทธิสาร ตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวแน่นช่วงที่2 นะครับแล้วก็ช่วงที่3ก็จากอุโมงค์รัชโยธินนะฮะมาถึงแยกประชานุกูล
อืม ครับ ครับ
กับการถ้าดูรัชดาภิเษกขาเข้าดีกว่านะฮะตั้งแต่วงสว่างขึ้นต่างระดับรัชวิภามาทางรัชโยธินเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อยๆนะครับ
ฮะ คุณนัทถามว่า เหมือนเมื่อวานเลยลาดพร้าวขาเข้าอ๋อเมื่อวานขาออกที่แน่น
อือฮึ อืม
คุณนัทถามว่าลาดพร้าวขาเข้าท้ายยาวเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
แน่นมาอีกแล้วฮะเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนเมื่อวานนะฮะ
ฮะ
ดูหัวแถวช่วงแรกเนี่ยที่ดูเนี่ยจะมีปัญหาตรงจุดกลับรถแถวบิ๊กซีลาดพร้าว
อืม
นะครับแล้วก็ท้ายแถวของลาดพร้าวขาเข้าเนี่ยคุณเลยจากตะวันนามานิดนึงเนี่ยเจอท้ายเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงปากซอยลาดพร้าว136
ครับ
นะหัวแถวก็คือบิ๊กซีลาดพร้าว
รถอย่างเดียว
รถอย่างเดียวตอนนี้รถอย่างเดียวนะฮะ
ขออภัยนะตอนนี้อยู่ทง YouTube เลยผมเข้าดูอะไรไม่ได้สักอย่างนะ
ครับ
ตอนนี้ยังหมุนติ้วๆอยู่เลย
นะฮะ
ทีมงานเขา กำลังทำอะไรบางอย่าง รอไป10
นะ
กว่านาทีละ
นะฮะ
ยังติ้วๆอยู่คุณจิตวิสุทธ์ต้องทำหน้าที่ทั้งหมดเลยนะ
ครับ นะฮะหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ทั้งอ่านคอม
คุณบอยแจมได้ไหม
ใช่อ่านคอมเมนต์เลยด้วยนะ
ได้
เพราะมันคอมไม่เห็นไง
อ๋อ
อ่าฮะ
โอเคเมื่อกี้คุณพูดถึงคุณเลยนะฮะ
ครับ
คุณนุชนะฮะ
คุณนัท
เอาคุณนัท <laughs> ลาดพร้าวขาเข้าก็รายงานไปแล้วนะครับ คุณเฉลิมพลนะฮะก็สวัสดีคุณวิรยุทธ์คุณจิตวิสุทธิ์แล้วก็ทีมงานหลังไมค์นะฮะ
ไม่ทาง Facebook ผมยังอ่านได้อยู่
อ๋อเหรอฮะ
แต่ YouTube อันนี้ไม่เห็นแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ยังอื่นเลยนะข้อมูลอื่นไม่เห็นเลยนะ
อืม
คุณบอยแจมขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์คุณตาไพศาลคุณบอยแจมบอกว่าอากาศเย็นลงแต่ทำไมน้ำมันไม่เห็นลงเลย
ครับผม
คุณเฉลิมพลก็ทักทายกันมา
อืม ฮะ
เส้นทางต่อ
ครับผมก็รัชดาไปแล้วนะฮะดูรถที่จะวิ่งเข้าจังหวัดนนทบุรีอยู่กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
พิบูลสงครามนะฮะ กรุงเทพนนท์แล้วก็ประชาชื่นเนี่ยดูจากทางรถไฟบางซ่อนจะมีปัญหาตรงแยกประชานุกูลนะฮะเลยจากประชานุกูลไปได้แล้วเนี่ยแยกประชานิเวศไปทางแยกพงเพชรก่อนเข้าแยกพงเพชรเนี่ยมีท้ายสะสมอยู่ตรงด้านหน้าลุมพินีวิวนะฮะ
ครับ ครับ
ก็หนาแน่นช่วงนี้นะครับก่อนเข้าแยกพงเพชรกรุงเทพนนท์จาก MRT วงสว่างไปทางแยกติวานนท์ยังเคลื่อนตัวได้
อ่าอืม
ติวานนท์เข้าแยกแครายท้ายประมาณซอยเรวดี
อืม
ดูพิบูลสงครามแน่นนะฮะ ท้ายแถวอยู่ช่วงวัดปากน้ำ
ครับ
นะครับส่วนหัวแถวอยู่ตรงแยกสะพานพระราม
อืม
5นะครับ งามวงวานเย็นนี้ขาออกสะสมอยู่กลางอุโมงค์เกษตร
ครับ
พอดีเลย
อ่า
นะหัวแถวก็ไม่ใช่แค่เดอะมอลล์ไม่ใช่แค่ใต้ด่วนนะเลยไปถึงแยกแครายนู่นเลย
โอ้
นะจากเกษตรถึงแครายแล้วก็จากแครายมาเกษตรแน่นทั้งสองฝั่งนะครับ
อืมครับผมก็ต้องได้เท่านี้นะ
ฮะ
อืมแล้วอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ
สลับกันมา
<laughs> ได้เท่านี้ เข้าใจว่าคงเหนื่อยอยู่นะวันนี้ลุยคนเดียวนะคุณจิ๋วคุณฮาร์ดบอกว่าวันนี้โล่งๆกระเป๋านะ
นะ
ไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รถใช่ไหมฮะกระเป๋า
ใช่กระเป๋า อ๋อแล้วก็คุณนัทมานะบอกสาเหตุหนึ่งที่ลาดพร้าวท้ายยาวเนื่องจากรถเมล์และก็แท็กซี่บางส่วนจอดรอผู้โดยสารกัน
อืม
ตรงข้ามกับบิ๊กซีลาดพร้าว
นั่นแหละนะฮะ
มาอั้นตรงนี้
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ บิ๊กซีลาดพร้าวไปแล้ว
อ่า
ช่วงนั้น <laughs> มีคน ส่วนแถวแยกเกษตรเองเนี่ยถ้าดูการเดินทางพหลโยธินถ้าคุณจะวิ่งออกนอกเมืองเนี่ยจากเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวมาเนี่ย
ครับ
แยกรัชโยธินแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินนี่ยังแน่นนะครับ
อ่า
เลยจากเมเจอร์รัชโยธินมาเสนามาเกษตรยังเคลื่อนตัวได้
อ่า
นะครับเกษตรอย่างที่รายงานไปก็มีปัญหางามวงวานไปแครายส่วนถ้าวิ่งขึ้นสะพานข้ามแยกเกษตรยังไม่มีปัญหานะครับก็ไปเริ่มแน่นอีกช่วงหนึ่งก็คือ
อืม
BTS นะฮะสถานีบางบัวนี่แหละ
ครับ
นะครับผ่านออกไปทางโบวิบางเขน นะครับ
ฮะ
รามอินทราเย็นนี้ก็แน่นขึ้นนะฮะก่อนหน้านั้นรายงานไปก็วงเวียนบางเขนผ่านออกไปทางกิโลเมตรที่ 4นะตอนนี้เลยกม.4ไปก็เริ่มแน่นอีกช่วงที่2ก็คือใต้ด่วนวัชรพล
ครับ ฮะ
ไปทางแยกนวลจันทร์ นะฮะแล้วก็ช่วงที่3ก็ยังอยู่แถวรัชดารามอินทรา โรงพยาบาลนพรัตน์ออกไปปากซอยพญาสุเรน
อืม
นะแน่นกันอยู่3ช่วงของรามอินทรานะครับแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าก็เลยแน่นขึ้นไปด้วย
อ่า
นะก็มีปัญหาทั้งวงเวียนบางเขนเชื่อมรามอินทรา วงเวียนบางเขน ใช้พหลโยธินออกไปทางสะพานใหม่ก็รถเยอะนะฮะ
ครับ
ก็จะดูอั้นกันอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ท้ายแถวของแจ้งวัฒนะ เต็มขึ้นมาอยู่บนสะพานข้ามแยกลำปา นะครับ
ทาง คุณพิมพ์ก็ส่งสติกเกอร์มา
ครับผม
เมื่อไหร่คุณจีนี่จะเปลี่ยนโปรไฟล์คะ
<laughs> ยังเลยนะชอบภาพนี้มากเลยนะ
อืม
<chuckles>
แล้วก็คุณ น่าจะคุณสิขรนะฮะ
ครับ
เจอจ่ายจบไม่ยอมจ่ายสักทีประกันโควิด อ๋อคุณสิขรใช่
อืม อืมนะฮะ
บางบริษัทก็อย่างที่เป็นข่าวไง
ใช่ฮะ
ไม่ไหวจะเคลียร์อย่างเงี้ย
เยอะจริงๆอะนะฮะ
ถูกต้องฮะ คุณพงศกรก็สติกเกอร์มาขออนุญาตให้คุณจิตวิสุทธ์ได้พักเล็กน้อยดู
ได้ครับ
คอมเมนต์อย่างอื่นด้วยนะครับ
ได้ครับ
หลายท่านที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็ม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์ม จากศูนย์ฉีดที่ไหนก็แล้วแต่แต่คุณยังไม่เคยได้รับการฉีดเข็ม3เลย
อ่า
เนี่ย มาแล้วเขามีการจัดสรรเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 3จำนวนวัคซีนที่ได้รับจัดสรรมาใน
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
58,000 โดส
ใช่ครับ
เริ่มลงทะเบียน 12 13 ฟังนิดนึงนะคุณผู้ฟัง
อืม
สำหรับท่านที่อยากจะ boost เข็ม
ครับ
3โดยที่คุณฉีดซิโนแวค
อืม
ซิโนฟาร์มไปแล้ว2 เข็ม
อืม อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องที่นี่ที่นี่นะศูนย์ใดก็ได้
ได้หมดเลย
ใช่
นะฮะ
เขาจะเปิดให้ลงทะเบียน 12 แล้วก็
ครับ
13 วันศุกร์วันเสาร์นี้
อืม
8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ใช่ครับ
ทั้ง2วัน 8 โมงเช้าถึงไม่ใช่ขออภัย 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม
อืมนะฮะ
8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม 12 13 พฤศจิกายน
ใช่ครับ
วันฉีดจริงคือ 14 15
เร็วเลยนะ
ถูกต้องปุ๊บลงทะเบียน
<chuckles> ห่างกันไม่กี่วันเลยนะ
12 13 เสร็จปุ๊บได้คิวฉีด 14 15 เลย
อ่า ใช่ครับผม
ช่องทางในการลงทะเบียน
ครับผมก็มีทาง www นะฮะไทยร่วมใจ .com
ครับ
นี่เป็นของโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะครับ
ฮะ
ก็เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่8โมงเช้านะฮะถึง4ทุ่ม แอปเป๋าตังเนี่ยแหละนะฮะที่ทุกคนมีอยู่นะฮะ
ก็ได้ด้วย
ก็น่าได้ด้วย
ครับ
8โมงเช้านะฮะถึง4 ทุ่มเหมือนกันแล้วก็ตามร้านสะดวกซื้อที่ร่วมโครงการ
ครับ ครับ
นะเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแฟมิลี่มาร์ทนะฮะท็อปเดลี่แล้วก็มินิบิ๊กซี
อ่า
นะครับก็เริ่มลงทะเบียนได้วันที่ 12นะ12นะครับ8โมงเช้าถึง4ทุ่มนะฮะ
อ่า ครับ
ก็จะจัดจุดฉีดก็คือ25จุดตามที่เราลงทะเบียนไป
ครับ
ของทางไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะฮะ
อ่า
ครับผม
คือถ้าไม่เข้าเว็บไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีช่องทางก็เข้าเซเว่นไป
อืมใช่ครับ
มินิมาร์ทแฟมขออภัยแฟมิลี่มาร์ท
Family Mart Mini Big C นะ
ท็อป
Top Daily ได้นะฮะ
ศุกร์เสาร์นี้ใช่ไหมใช่สิศุกร์เสาร์นี้8
ครับผม
โมงเช้าถึง4 ทุ่ม
ครับผมนะฮะ
สลับกับเส้นทางต่อทีมงานเลื่อนข้อมูลให้ผมหน่อยนะมันอย่างที่บอกผมทำอะไรไม่ได้นะ
ดูข้อมูลไปจังโซนของปทุมธานีให้นะฮะตอนนี้ก็เห็นเข้มกันหลายจุดนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้าดูคุณใช้ฝั่งของซ่อมสร้างหรือ345เนี่ย วิ่งออกไปทางแยกปู่โพนะครับ
ครับ
การจราจรก็หนาแน่นนะครับมีท้ายสะสมกันตั้งแต่ช่วงสะพานข้ามคลองประปา
ฮะ
ส่วนฝั่งกับการที่มาจากทางสะพานปทุมธานี2 นะแล้วก็กำลังจะวิ่งไปรังสิตเนี่ยตั้งแต่สะพานปทุมธานี2เข้ามาเนี่ยยังไม่มีปัญหานะครับ
อืม ครับ
จะเริ่มแน่นก่อนถึงแยกบางพูน
อืม
นะก็มีท้ายสะสมกันอยู่ช่วงโรงแรมไดมอนด์เพลสนะฮะก็แน่นครับรังสิตปทุมธานีตรงขึ้นต่างระดับรังสิต
ครับ ฮะ
ผ่านทางเข้าออกฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็รังสิตนครนายกก็จะมีปัญหา2จุดกลับรถเหมือนเดิมนะฮะปากซอยรังสิตนครนายก
ครับ
27.1 แล้วก็โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2.1 นะก็มีท้ายต่อเนื่องมาใกล้ๆกับช่วงคลองหนึ่งนะครับ
อืม อ่าฮะ ครับ ไปสิ
ส่วน
ทำอะไรยังไม่ได้อยู่อ่า
<laughs> พหลโยธินนะฮะถ้าดูจากช่วงต่างระดับคลองหลวงผ่านเข้ามาทางโรงกษาปก็รถเยอะนะ
ครับ
แต่ก็ไปได้เรื่อยๆไม่ถึงกับนิ่งนะฮะรถเยอะเป็นช่วงๆนะครับเลยจากไทย
ครับ
วัสดุเลยจากโรงกษาปผ่านเข้ามาทางรังสิตก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับ
ครับ
ส่วนรถที่จะเลยเข้ามาทางปากทางลำลูกกาไม่มีปัญหา
อืม
นะครับเข้ามาทางแยกกปอก็ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดีครับ
ครับ
อ่ะจากเหนือสุด ขอไปดูใต้ทิศใต้นิดนึงนะฮะในพื้นที่ของสน.ยานนาวาก็
ฮะ
ก่อนที่จะขึ้นสะพานตากสินก็รถเข้มข้นกันเลยนะฮะ สาทรใต้เนี่ยท้ายจะอยู่ช่วงแยกสาทรนราธิวาส
ครับ
สุรศักดิ์มเหศักดิ์ฝั่งนั้นก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับมีท้ายสะสมมาถึงแยกตัดสุรวงศ์นะครับ
ครับ
แล้วก็เจริญราษฎร์ที่มาจากทางจันทร์ก่อนเข้าแยก สุรศักดิ์สาทรท้ายจะอยู่ช่วงซอยเจริญราษฎร์ซอย
อ่า
2นะครับนราธิวาสราชนครินทร์ถ้าอยู่แถวสีลมแน่นเข้าไปรอสัญญาณไฟที่สาทรช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็หลุดจากสาทรจะวิ่งออกไปทางจันทร์ เย็นนี้แน่นเหมือนกันนะฮะท้ายก่อนเข้าไปถึงท้ายก่อนเข้าแยกถนนจันทร์เนี่ยสะสมอยู่ตรงปากซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 11นะครับเลยจากจันทร์วิ่งออกไปทางพระราม3นะยังเคลื่อนตัวได้ดีแล้วก็วิ่งพระราม3ขึ้นสะพานภูมิพล
ครับ
สะพานภูมิพล1นะครับแล้วก็สะพานภูมิพล2ยังเคลื่อนตัวได้ดีไม่มีปัญหาครับ
ห่างหายจากอีเวนต์ไปนานมากในยังไม่ใช่ในเฉพาะกรุงเทพเอาเป็นว่าทั้งประเทศแล้วก็แล้วกัน
นะฮะ
ไม่รู้ว่านี่เป็นงานอีเวนต์แรกของช่วงโควิดหรือเปล่า เป็นงานอีเวนต์สำหรับน้องๆนะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ ใช่ฮะ
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
อืม อืม
เริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้นะฮะ
จนถึง 19 พฤศจิกายนนะครับ 9 โมงเช้าถึง
ใช่ครับ
1 ทุ่มอาคาร
ฮะ
9 ถึง 12 Impact เมืองทองธานี
ฮะ
รูปแบบก็จะเป็น hybrid event
อืมนะฮะ
ก็คือผสมผสานครับ ระหว่างการเข้าชมงานในฮอลล์
อืม
หรือจะเลือกรับชมจากที่บ้านก็ได้
โอ้นะฮะ
ภายใต้อ๋อด้วยเหรออ๋อ
<laughs> คุณจะได้บรรยากาศเหมือนคุณอยู่ในฮอนี่แหละ
อ๋อ
น่าจะประมาณนั้นเลยนะฮะ
ภายใต้แนวคิดนะฮะศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม ครับ
โดยไฮไลท์ของงานก็คือการจัดแสดงงานนะที่ตอบโจทย์การพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม
อืม อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกของการจัดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮะสำหรับผู้ที่สนใจ
อืม
ลงทะเบียนจองสิทธิ์เข้าชมงานล่วงหน้า
ครับผม
ผ่านทางเว็บไซต์งานสำหรับโรงเรียนที่ต้องการเข้าชมงานเป็นหมู่คณะนะครับ
อืมนะฮะ ครับ
ต้องติดต่อจองเข้าชมงานได้ที่เว็บไซต์งาน
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้บอกเว็บไซต์งาน
น่าจะเป็นไปติดต่อไปที่องค์การพิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
เพราะว่าเว็บไซต์งานผมก็งงว่าอยู่ตรงไหนอะ
<laughs> คุณ หาอยู่ใช่ไหมงานอะไร
ใช่ <laughs> อ๋อมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะสำหรับคนทั่วไปเข้าชมงานได้หรือไม่มีคำถามนะฮะก็มีแจ้งเข้ามาว่า
อืม
สามารถจะ walk in เข้าชมงานได้ปกติ
ครับผม
ขอเวลาหน่อยครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเริ่มแล้ว ทีมงานต้องเลื่อนลงให้ผมนะโอเค9ถึง 19 9โมงเช้า9ถึง19พฤศจิกายน9โมงเช้าจนถึง1ทุ่ม
อืม ครับ อืม
อาคาร9ถึง11 Impact เมืองทองธานี
ใช่ครับนะฮะ
ครับ มีอะไรต่อไหมเชิญเลยมีเวลาหน่อย
ขอดูการเดินทางศรีนครินทร์นะฮะศรีนครินทร์ก็เข้มหลายๆจุดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดูฝั่งขาเข้าก็แน่นขึ้นนะครับช่วงศรีนุชผ่านเข้ามาทางแยกพัฒนาการ
ครับ
นะครับเข้ามาจุดตัดมอเตอร์เวย์ช่วงกม.0นี่แหละนะครับศรีนครินทร์ท้ายอยู่ตรงแยกศรีนุชแล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์ฝั่งขาออก เชื่อมลงมอเตอร์เวย์กม.0นะฮะเกี่ยวกับงานโครงการรถไฟฟ้านะฮะช่องทางด้านขวานะที่ทำงานกันนะครับ
ครับ อืม
ทางพิเศษศรีรัตน์ก็สะสมตั้งแต่ ช่วงเหนือถนนรามคำแหงออกไปเลยนะครับหนาแน่นครับ
ฮะ
บนยกระดับรามคำแหงแน่นขึ้นนะครับก่อนลงไปทางแยกลำสาลีท้ายสะสมตั้งแต่เหนือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ถ้าวิ่งด้านล่างการเคลื่อนตัวดูดีกว่า
อ่า
นะครับก็แบ่งมาด้านล่างได้บ้างนะฮะดีกว่านะครับ
ฮะ ครับ
เพชรบุรีเย็นนี้ฝั่งขาออกก่อนนั้นรายงานไปก็มีปัญหาช่วงซอยสุมิใจแล้วก็ท้ายแถวก็สะสมยาวเหมือนกันนะมาถึงแยกมิตรสัมพันธ์
ครับ ครับ ฮะ
เพชรบุรีฝั่งขาเข้าไม่ดีนะฮะ
อืม
ก็หัวแถวก็คือแยกอโศกเพชรบุรีแล้วก็ท้ายแถวเนี่ยสะสมขึ้นไปอยู่บนสะพานคลองตันนู่นเลย
อ่า โอเค
นะฮะ
คุณรณกรบอกว่าวันนี้ทางสวพรับฟังไม่ได้เลยบอกว่ารับฟังไม่ได้มีเสียงซ่าเหมือนโซดาตาสิงห์ด้วยเหรอ ทั้งสมุทรปราการและกรุงเทพเหรอ
ฮะ
โอ้เราขออนุญาตเช็คสัญญาณก่อน
ครับผมได้
แต่ ไม่รู้ผมเดินทางมาก็ได้ยินนะ
อืม
คุณนัทบอกว่าถ้าน้ำมันลิตรละ60จราจรคงดีขึ้น
อืม
ไม่มีตังเติม คุณชไหนก็คอมเมนต์มาตอนนี้ลำลูกกาลมหนาวมาชิวๆแล้วครับ
ไม่หายไปใช่ไหม อืมนะฮะ
กรมอุตุเลยไม่ได้อ่านเลยแต่ถ้าเอางี้ทั้งสัปดาห์อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงโดยเฉลี่ยวันนี้ไปพรุ่งนี้ถ้าผมจำได้นะอ่านไปก่อนหน้านี้
อืม ฮะ
กรุงเทพลดลงเล็กน้อยแต่ลมแรง
อืม
อุณหภูมิสูงสุดประมาณสัก30 32ประมาณนี้สูงสุดแล้วนะ
ครับ อืมอืม
จานุมอาหารสุนัขและแมวบอกสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับผมนะฮะ
ขออีกนิดนึงมีเวลาน้อยเดียว หลายท่านรออยู่ Motor Expo
ครับ อืมนะฮะ
มาแล้วอีกหนึ่งงานนะครับ กิจกรรมสำหรับปลายปีนี้
อืม
1-12 ธันวาคมที่อาคาร
ครับ
Challenger Impact เมืองทองธานี
อืม
1-12 ธันวาคม Thailand International Motor Expo 2021
อืมนะฮะ
แต่ก็คุมเข้มนะ
ครับผม
เรื่องของการตรวจ ATK จุดเช็ค
เหมือนเดิมนะฮะ
อิน ตรวจเอกสาร
ฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
ใช่ใช่ใช่โอเค หมดเวลาแล้วขออภัยด้วยครับ วันนี้อาจจะตะกุกตะกักเล็กน้อย
ได้ฮะ
ไม่จะได้เลยล่ะบอกคุณผู้ชมเขา
<laughs>
คุณก็มาเคลิ้ม พรุ่งนี้เราพบกันใหม่
เจอกันใหม่นะฮะ
โอเค ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FM91 Trafficpro เจาะ จุด แจม by ตั้มวิรยุทธ์